จับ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  เฮ้ยนี่มันไอ้พวกดูคลิปฟรีแต่ไม่กดไลค์นี่กดไลค์ให้แซมมี่หน่อยเว้ยถือว่าลุงมะขามขอแล้วกันนะกดไลค์เร็วกดไลค์ยังกดแล้วเหรอเออก็ดีแล้วไปแล้ว กดแล้วจริงนะเออกดไลค์ด้วย
ครับ Official
ชืบชืบล้างมือเสร็จแล้วโว้ย
แซมมี่
ครับผมมาดึงลุงมาดึงโอ้ยว่าไงลุงว่าไง
โอ้ยเดี๋ยวลุงฝากซื้อน้ำตาลหน่อย
น้ำตาลลุงเป็นเบาหวานอยู่ไม่ใช่หรอกินของหวานเยอะมันเดี๋ยวมันไม่ดีนะลุงนะน้ำตาลอ่ะ
อ้าวแล้วทำยังไงแล้ว
เสียงอะไรวะ โยซ้ำ
โอ้เอาไงโลกเลยครับ
อ้าวมาดิ
เอ้ยคิวฮะนึกว่าไงเพื่อน
ว่าไงเฮ้ยนี่ฉันจะมาคุยเรื่องที่ฉันกำลังจะทำธุรกิจใหม่เพื่อนฉันบอกเลย
นายถือไปทำไมอ่ะ ธุรกิจใหม่เหรอเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ใช่
แต่ฟังนี้
เกี่ยวกับรัง เกี่ยวกับรังผึ้งไว้เพื่อนเขาบอกว่ารังผึ้งนะมันดีต่อสุขภาพร่างกายฉันไปศึกษามาแล้วเขาบอกว่ากินแล้วไม่อ้วนผิวพรรณอาจจะดีขึ้นหรือจะก็ไม่รู้ว่าไหนจริงอะไรปลอมแ
รังผึ้ง เออ เฮ้ย
เฮ้ยเฮียมาหาลุงดิ
ต่ว่าฉันจะ เอ๊ะเอ๊ะนะครับ
อะไรอ่ะ น้ำผึ้งเหรอ
ไอ้น้ำผึ้งเหรอ ดีจริงปะเนี่ย
เฮ้ยดีจริงผมไปศึกษามาแล้วเขาบอกว่าแบบมันจะทำให้เราผิวเปล่งปลั่งแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
แบบ
โอ้จริงเหรอ
ไม่อ้วนอะไรเงี้ย
โอ้ยลุงชอบเลยลุงก็ชอบของหวานแต่ลุงกินน้ำตาลไม่ได้แซมมี่มันไม่กินมันบอกว่ากินแล้วอ้วนแล้วก็เป็นเบาหวานด้วยถ้ากินน้ำผึ้งจะดีมากเลยนะ
ใช่ใช่
อุ้ยจริงเหรอลุงเฮ้ยผมก็อยากกินเหมือนกันนะเฮ้ยเพื่อนฉันว่าธุรกิจนี้
ใช่ครับใช่ครับ จะ
work จริง
ใช่ไหม
แล้วนายเตรียมพร้อมไหมอ่ะ
เดี๋ยวเตรียมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉันว่าเดี๋ยวพอทำอะไรเสร็จฉันจะตีตลาดลงโซเชียลโปรโมท
โอ้โหย อันนี้นายทำคนเดียวเลยเนี่ยฉันเพิ่งเห็นฉันวันนี้ฉันเพิ่งตื่นเนี่ยโอ้โหนายโคตรเจ๋งว่ะ
ใช่แล้ว เดี๋ยว ฉันใส่รังผึ้งเลยอย่างนั้น
โอ้ยนายต้องใส่ในนี้ไม่ใช่เหรอโอ
อันนี้มันเป็นอันนี้แห้ละแบบเวอร์ชันที่ยังไม่ได้ประกอบอันนี้พวกนี้ประกอบแล้ว
อ๋อยังไม่ประกอบใช่ไหมโอ้โหเต็มหมดเลยอ๋อนี่นาย จะเลี้ยงผึ้งเองด้วยปะเนี่ยดูดิเต็มต้นไม้เลยเนี่ย
ใช่แล้วเนี่ยฟาร์มเรียบร้อยแล้วแต่ก็แปลกเหมือนกันนะฟังรังผึ้งไอ้ฟาร์มผึ้งร้านนี้มันราคาถูกไปก็เลย
ราคาถูกอ่ะมันก็ปกติแหละอุ้ยเดี๋ยวฟังดิ
ใช่
เออว่ามีเสียงผึ้งอยู่ในรังเต็มเลยเพื่อนมันกำลังทำน้ำผึ้งอยู่ปะ
ลองมาต่อยนะเว้ย
เออว่ะก็น่ากลัวเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าฉันว่าดีรู้มะขามฉันชอบด้วยเออโอเคงั้นเดี๋ยว ฉันมาช่วยนะเพื่อนนะเดี๋ยวฉันขออนุญาตไป
ได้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 
ทำธุระในห้องนอนก่อน
ได้ได้ได้
หมายถึงทำงานอ่ะฉันทำงานไปนึงโอ้ยโคตรเจ๋งว่ะรู้มะขามชอบนะ
โอ้
ชอบดิว่าใครไม่ชอบมั่งของหวานอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวผมไปทำธุระไปนึงตัดคลิปก่อนวันนี้ต้องลงคลิปด้วยเฮ้ยมา ชืบเข้าโปรแกรมตัดต่อคลิปเลย
โอ้ยแต่พอมาคิดดูแล้วรังผึ้งถูกๆมันก็ไม่ดีจริงแหละนี่ไปซื้อใหม่เลยเปลี่ยนอันนี้ราคาแพงมากชึบเดี๋ยวผึ้งมันอยู่กันไม่ได้ปุ๊บ นี่เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยแซมเบ้
หายแล้วเห็นต่อหน้าต่อตาเลยทำยังไงดีวะเนี่ยแซมมี่เอ้ยแซมมี่
ฮะอะไรลุงอะไร
ชิบหายแล้วมาเร็ว
เฮ้ยโจรบุกบ้านปะเนี่ยชิบหายแล้วโจรอีกแล้วเหรอโอเคไปหนึ่งเตรียมปืนก่อนเลยเตรียมเสื้อด้วยกันกระสุน
ไม่ใช่โจร
ไม่ใช่ก็เตรียมไปก่อนลุงโอเค เกิดอะไรขึ้น
ชิบหายแล้วฉันเห็นต่อหน้าต่อตาเลยตะกี้อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอะลุง
เชียะโดนจับไปแล้ว
โดนจับเหรอจับไปได้ไงอะใครจับอะ
ไม่ใช่ผู้ร้ายหรอกนะมันคือผึ้ง100 ตัวน่ะ
ผึ้ง100 ตัวผึ้งนี่จะจับคนได้เหรอลุงบ้าพูดอะไรอีกเนี่ยไปนอนดีกว่า
จริงนะเว้ย
ใช่หรอแล้วต้องทำไงอ่ะ นี่เรื่องจริงไม่ได้ลุงสาบานปะเนี่ย
สาบานเลย
เฮ้ยแล้วทำไงดีวะลุง
เอานี่ไป
อะไรอ่ะ
Ender Pearl
เอาไปทำไมอ่ะ
แกต้องเอา Ender Pearl นะไปปาใส่รังผึ้งแล้วเข้าไปข้างในมันจะมีรูอยู่นะ
เข้าไปฮะมันทำได้จริงเหรอลุง Ender Pearl นี่เราเอาแบบวับเล่นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เราใช้ทำไมเราเปลืองเอาไปอันหนึ่งใช่แกลองทำดูดิ
ได้จริงเหรอแล้วรังไหนอะที่เคียต้องจับไปอะ
หลังนั้นเลยต้นใหญ่อะ
ต้นนี้เหรอโอเคงั้นเดี๋ยวผมลองนะลุงนะ
กลับมาด้วยเด้อลุงไม่มีข้าวกิน
เฮ้ย เคียโดนผึ้งจับไปจริงเหรอมันเป็นไปได้ด้วยเนี่ย
โอ้สามีช่วยฉันด้วยสามี
เฮ้ย จริงเหรอวะเนี่ยเฮ้ยนี่เสียงขยันมาจากข้างในจริงด้วยเอาฉันนึกว่าเรื่องเล่นแล้วเข้าไปได้ไงวะน่ะโอเคเดี๋ยว เราต้องเล็งรูนี่ปะแล้วก็ไปนะโพเล็งไว้แล้วก็1 2 3ชึบโอ้ยมาแล้วฉันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหนี่รังผึ้งเนี่ย ของแท้ว่ะอุ้ยมันมีจริงด้วยวะ อุ้ยเหลือเชื่อมันเข้ามาได้ด้วยข้างในเนี่ยอุ้ยข้างในนี่บอกว่าโอเคข้างในไม่ได้ใหญ่แค่ตัวเราเล็กลงเฉยๆตอนที่เราบายเนโพแล้วเข้ามาอาจจะเกิดบั๊กอะไรบางอย่างโอ้ยอะไรข้างล่างอ่ะผึ้งเหรอชึบโอ้ยโอเคจำได้อยู่ว่าถ้าลงน้ำผึ้งเนี่ยมันไม่ค่อยเจ็บมากไม่ค่อยสไลด์ลงโอ้ยมีผึ้งเต็มไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวนะทำไมใช่ผึ้งมีสองขาตัวอะไรน่ะเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ซัดเลยอุ้ยมันมาอุ้ยมีเสียงผึ้งเต็มหมดเลยมาดิซัดเลยซัดเลยมีผึ้งที่บินได้ด้วยฉันลงมากันแล้วโอ้ยตัวอะไรเนี่ยหน้าตาผึ้งโคตรน่ากลัวเลยแต่ละตัวโอ้โหแกเป็นผึ้งจริงปะเนี่ยยิง ยิงใกล้แล้วก็เข้าหัวโอเคเหมือนจะมีอีก ฮึบชึบเอาปืนไปยิงผึ้ง อุ้ยพยายามแม่งโดนผึ้งจับมาจริงด้วยว่ะเหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่ออุ้ยชึบหลบหลบหลบยิงยิง ชึบพิษติดนะเหมือนเสื้อเราจะหายไปด้วยไหมเนี่ย ชิบหายแล้วแสดงว่าเสื้อผ้าเราน่าจะขาดอยู่ไอ้เสื้อเกราะที่เราเพิ่งใส่มาเพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาที่นี่มันเลยขาด ยิงไปมาดิโอ้ยผึ้งหน้าตาโคตรน่ากลัวเลยแต่ละตัวแต่ละองค์ทรงเครื่องยิงโอเคเหลือตัวนู้นยิงยิงยิง ยิงยิงอีกโอเคสวยโอ้โหปืนมันปืนไม่ค่อยแรงมากกว่าเป็นปืนของเก่าปืนของปืนลูกมะขามเนี่ยปืนเก่าโอเคมีอีกยิงเรียบร้อยเรียบร้อยสวยมีตัวนึง เอ้ยไม่ตายไม่ตายไอ้พวกผึ้งไม่ตายตัวเดียว สวยเว้ยโอ้โหที่นี่โคตรสวยเลยว่ะเฮ้ยไม่สวยสวยไม่ได้ เราต้องไปช่วยคิวยะก่อนเว้ยเฮ้ย อร่อยอ่ะหวานว่ะอุ้ยไม่ได้ไม่ได้เรามาที่นี่มาช่วยเพื่อนเว้ยไม่ได้มาตั้งใจจะมากินของอร่อยอร่อยถึงแม้มันจะแบบหวานอร่อยก็เถอะ อะไรเนี่ยโอ้โห ถ้าให้เดานะไอ้ที่มันอยู่ที่พื้นเนี่ยน่าจะแหลมหน้าดูโอเคมากระโดดชึบสวยชึบโอ้ยลื่นลื่นลื่นอุ้ยเกือบไปแล้วดิว่าเกาะทันโอเคแล้วก็กระโดด กระโดดอีกทีสวยอุ้ยเดี๋ยวอันนี้ฉันไปได้ไหมเนี่ยชึบโอ้ยเยอะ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 ลื่นลื่นลื่น ได้อยู่แล้วกระโดดลงสวยเฮ้ยปืนมันมีโหมดปะวะอ๋อมีโหมดเปลี่ยนด้วยนี่ อ๋ออันนี้โหมดยิงรัวเฮ้ยสวยอันนี้มีโหมดยิงรัวด้วยโอเคมีโหมดอื่นปะ อ๋อ อันนี้เหมือนจะมีโหมดระเบิดด้วยแต่ว่า ฉันไม่มีระเบิดอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยชึบโอ้ยเกือบไปแล้วอุ้ยเดี๋ยวขึ้นมาทันไอ้บ้าเฮ้ยเกือบไปแล้วโอเคกระโดดโอเคอันนี้เราต้องค่อยๆเพราะว่าไอ้พวกน้ำผึ้งเนี่ยมันลื่นอยู่นะเว้ยค่อยๆไปไม่ต้องรีบกระโดดโอเคสวยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วฮึบชึบโอเคกระโดดแล้วก็กระโดดสวยโอเคไม่ยากไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่อันนี้ไกลนิดนึง เร่งความเร็วชึบแล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้สวยข้างหน้าเป็นอะไรวะเนี่ย ชึบโอเคแล้วก็กระโดดทีนึงย้ายสวย ชึบโอ้ยเชียร์นายอยู่ห้องไหนวะเนี่ยฉันมาช่วยแล้วเพื่อนชึบกระโดด กระโดดสวยโอ้ยอันนี้ไกลจังวะโอเคมามามา ต้องได้ดิวะต้องได้ดิวะ ย้ายชึบสวยโอเคแล้วก็ ชึบโอเคสวยเฮ้ยมีตัวอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้ยโอเคมาปรึดมาเลย โดนไปดิยิงหัวผึ้งยิงหัวผึ้งมาดิ ยิงหัวผึ้งมาดิโอ้ยถึงหน้าตาแกจะน่ารักบางตัวใช้คำว่าบางตัวตัวนี้ใหญ่มากใช้คำว่าบางตัวแล้วกันนะบางตัวก็หน้าตาไม่น่ารักเลยแต่ฉันก็ต้องฆ่าแกทั้งหมดเพราะว่าพวกแกน่ะเดี๋ยวถ้าจะโดนพวกแกต่อยไปในทีเดียวน่าจะเจ็บน่าดูไอ้อะไรนะเขาเรียกนะเข็มผึ้งตัวผึ้งอ่ะโดนผึ้งต่อยฉันไม่อยากโดนเข็มผึ้งเพราะว่าเข็มผึ้งเนี่ยกว่าจะมงออกมาได้โคตรเจ็บเลยโอ้ยบางคนไม่เคยโดนผึ้งต่อยที่ฉันโดนแบบหลายครั้งแล้วเนี่ยก็เลยรู้ว่ามันเจ็บขนาดไหน นี่ไงนี่ไงโอเคหมอปุ๊บหมอไม่เห็นยิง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 เลยยิงเลยยิงเลยยิงผึ้งโอเคใส่ reloading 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 มาเลยตายหนึ่งมีตัวหนึ่งข้างหน้าตายสอง สวยครับสวยครับเฮ้ยตรงนี้นี่ไงโอ้ยมันเนียนนะเนี่ย ลวดลายมันเนียนกับผนังเนี่ยพวกเนี้ย ยิงยิงยิงมาเลยมาเลย มาดิวิ่งไปเด็วิ่งไปเด็วิ่งไปเด็มาดิโอ้ยมีตัวมาใกล้ๆตัวหนึ่งฉันมองไม่เห็น ฉันมองไม่เห็นฉันมองไม่เห็นปกติเขาใช้แบบ ควันในการไล่ผึ้งฉันใช้ปืนไงฉันเฟี้ยวกว่าอุ้ยตรงนั้นเป็นไรอ่ะมันหมุนทำไมอ่ะมันหมุนทำไมอ่ะ หมุนทำไมอ่ะ นี่ไง สไลด์ยิง โอ้ยโดนไปดิมาดิปุ๊บหลบปุ๊บ ผึ้งต่อย ผึ้งต่อยแบบไอ้ผึ้งตัวเมื่อกี้มันไม่ได้ต่อยแบบว่ามันใช้เข็มต่อยนะมันใช้หมัดต่อยฉันด้วยพูดไปใครจะเชื่อคนอะไรใช้หมัดผึ้งอะไรใช้หมัดต่อยฉัน อะไรอ่ะ ตรงนี้มี กุญแจกรง 16XB อ๋ออันนี้มันที่เก็บตัวอ่อนผึ้งนี่หว่าแสดงว่าฉันต้องใช้ไอ้ตัวนี้ปะเนี่ยในการเก็บผึ้งมาใส่ในนี้หรอแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอาไม่รู้ทำไปเถอะโอเคเราต้องเอาที่เก็บตัวอ่อนอ่ะอ๋อนี่ไงเก็บตัวอ่อนโอเคใส่เลยนี่ไงได้ด้านนึงโอเคต่อไปก็ไปวางในกรงเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย แกเป็นตัวอะไรวะอุ้ยอุ้ยมันเอาระเบิดฉันด้วยโอ้ยมันป่วนภารกิจมาดิมาดิอุ้ยเก็บผึ้งเก็บผึ้งได้แล้วโอเคอุ้ยมันวิ่งโคตรเร็วเลยมันวิ่งเร็วมากเก็บผึ้งโอเคฉันได้มา3ตัวแล้วปะ3ตัวแล้ว3ตัวแล้วอุ้ยชึบหลบหลบหมอบหลบมันอยู่ไหนวะมันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันทำลายมันทำลายมันทำลาย โอ้ยจะบอกว่าไอ้นี่น่าจะเป็นราชินีผึ้งแน่เลยแสดงว่าโอเคโอเคแปลว่ามันกำลังแบบไม่อยากให้เราเอาไม่อยากให้เราไอ้นี่ไม่อยากให้เราเขาเลยนะโอ้ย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 มันไม่อยากให้เราเอาผึ้งมันไปโอ้ยมันต่อยโคตรแรงเลยผึ้งต่อยที่มาเขาว่าผึ้งต่อยสินะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ นี่ยิงดิโอ้โหยิงไม่โดนเปลี่ยนเป็นปืนกลดีกว่าว่ะน่าจะดีกว่า โอ้ยมันหนีมันหนีมันหนีโอเคมันไม่ชอบปืนกลตอนนี้เป็นเท่าไหร่ฮะ1 2 3 4 5 6 7 7อันแล้วโอเคตอนนี้เหลือ9ตัวโอเคข้างหน้าผึ้งเราห้ามยิงไอ้พวกนี้เด็ดขาดเลยไอ้พวกนี้น่าจะเป็น ผึ้งอ่อนผึ้งแบบว่าตัวเด็กผึ้งลูกอุ้ยมาแล้วข้างหลัง มาดิ โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิโอ้ยสไลด์หลบกิ้งฮึบฮึบฮึบ อุ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนตัวอ่อนเดี๋ยวโดนตัวอ่อนโอ้ยเก็บก่อนเก็บก่อนเฮ้ย นี่ไงมันเอาเคยะไปไว้ไหนวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนไปดิโดนไปดิใส่กระสุนใส่กระสุนอุ้ยอุ้ยมันตามไปแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว อุ้ยมันจะตายกี่โมงเนี่ยกระสุนฉันหมดแล้วเหลือแต่ลูกซอง ว้าย เอ้ย เอ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยวิ่งก่อนโอเคไปไหนครับโอเคเราเหลือ7ตัวเราต้องไปหาที่อื่นเฮ้ยมันต้องไปเฝ้าแน่เลยว่ะมันต้องไปเฝ้าแน่เลยว่ะ นี่ไงเจอแล้วอีก2ตัวข้างหน้า โอเค1ตอนนี้เหลืออีก6ตัว โอเคเหลือ5ตัว เหลือตัวอีก4ตัว นี่กงอะไรวะเนี่ยเหลืออีก3ตัวเหลือ3ตัวเหลือ3ตัวมาแล้วมาแล้ว เออเออโดนไปดิ ชุบสไลด์โอเคมา เออเออโอเคเก็บเหลือ2ตัวโอ้ยเก็บจังเลยเหลือแค่2ตัวเอง เออ เออโอ้ยมันเก่งว่ะโอ้ยมันจะเสียงอะไรดังเพ้งอ่ะเสียงเหล็กในผึ้งแน่เลยเฮ้ยฉันไม่อยากโดนเหล็กในผึ้งฉันไม่อยากโดนเหล็กในผึ้งเหลือ2ตัวไหนวะเนี่ยต้องหาให้เจอ2ตัวเอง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  อีก2ตัวอีก2ตัว เฮ้ยมันไปไหนวะ ไอตัวแม่ไอตัวแม่มันตามไปแล้วมันตามไปแล้ว เออเออเฮ้ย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 จุบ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 ยิงยิงโดนไปดิโอ้มันยังไม่ตายอีกโอเคตรงนี้ฉันน่าจะไม่เคยมา โอเคไปทางนี้ก่อนเฮ้ยจืบวิ่งก่อน เฮ้ยตรงนี้อ๋อตรงนี้มาแล้วนี่เราต้องลองเดินตามมันไปวะมันอาจจะเฝ้าไปเฝ้าลูกมันแน่เลยว่ะมันไม่ได้อยู่ต้องเฝ้าลูกมันเว้ยโอเคเจอแล้วนี่ไงเจอลูกแล้วเจอตัวลูกแล้วขออนุญาตเก็บนะครับ โอเคเราขาดตัวเดียวเว้ย เฮ้ย โอ้โหมันยืนเฝ้างี้เลยดิยืนเฝ้างี้เลยดิมาดิ มาดิ โอเคตอนนี้แหละฉันกระโดดข้ามหัวมันยาย ชึบเก็บตัวท้าย ครบแล้วต่อไปก็แค่วิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว โอเคอุ้ยยิงไม่โดนฮึบฮึบกระโดดกระโดดไปกระโดดวิ่งได้เร็วชึบ step ไหมครับชึบ โดนไปดิโอเคมันน่าจะเข้ามาไม่ได้ตรงนี้มันใหญ่เกินไปโอ้โห ห้องชินีผึ้งห้องราชินีผึ้งสินะตรงนั้นน่ะเรียบร้อยเราจะเข้าไปไงวะเนี่ย โยกกุญแจหน่อยนั่น นี่มา ใส่เข้าไป โยกกุญแจโยกกุญแจโอเคงั้นใส่เลยแล้วกันนะ1 2 3 4 5 6ตัวนู้นดำดินไปแล้วไม่เป็นไรหรอกมันน่าอยู่อ๋อไม่ได้ดำดินดิมันอยู่ในน้ำผึ้งดีกว่า7 8 9 10 11 12 13 14 15 16โอเคครบ เรียบร้อยแล้วก็ทำการ เอากุญแจออกตรงนี้ เพื่อเปิดที่เดิมฉันให้เดานะพอใส่ตรงนี้ครบแล้วไอ้ประตูเมื่อกี้จะเปิดแน่เลย ชืบเดินโอ้ถ้าจะไม่ผิดตรงไปก็ทางไหนวะเนี่ย ทางที่ประตูเปิดทางนี้ปะ เนี่ยนี่ไงเปิดแล้วสวยโอเคแสดงว่าฉันว่าไอ้ผึ้งตรงเมื่อกี้ที่มันเป็นบอสแมปเนี่ยวิ่งไปรอด่านหน้าแล้วแน่เลยว่ะโอเค เราจะเข้าไปช่วยเคลียร์ไว้ด่านนี้ไม่ยากเท่าไหร่โอ้ย ห้องนี้ใหญ่ชะมัดเลยเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวฉันทำไมฉันได้เสียงผึ้ง ตัวใหญ่อยู่ข้างหน้าวะโอ้โห อันนี้แน่นอนราชินีผึ้งเนี่ยแสดงว่าตรงที่ตามฉันเมื่อกี้ไม่ใช่ราชินีแต่น่าจะเป็น ลูกพี่ลูกน้องผึ้งเออใช่ไหมเถอะลงมาดิเว้ยโอ้ยมันลงมาแล้วโอ้ยมันสามมันเอาเลยมันเอาเลยมันจะใส่เลยโอ้โหมันจะตูดทิ่มฉันแล้วมาดิมาดิโดนไปดิโอ้ยมันจะตูดทิ่มอุ้ยมันเล่นคนเร็วชุบหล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 บโอเคมันยิ้มยากหน่อยเนาะเพราะไม่ตัวเล็กอุ้ยมันจะตูดยาอีตูดตูดตูดอีตูดมันจะตูดมันจะตูดทิ่มมันจะตูดทิ่มมาดิมาดิ อันนี้เว้ย หลบหลบหลบโอเคมันอยู่นู่น โดนไปดิโดนไปดิเจ็บดิเจ็บดิแกเฮ้ยอย่าตูดทิ่มฉันจะไม่ชอบโอ้ยตูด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 ผึ้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ก่อนหลบชึบ เออ คุณกระสมบัติกระสมบัติหลบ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 อุ้ยมันทิ่มเรายากเว้ยเพราะตัวเราเล็กเว้ย นี่ไงอุ้ยตัวมันก็ทิ่มยากมันก็เราก็ทิ่มมันยากเหมือนกันเนี่ย มาดิ มาดิอุ้ยทิ่มไม่โดนไม่โดนไม่โดน วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยหาจังหวะไปหาจังหวะทิ่มไป ทำไมยิงมันไม่โดนโดนอยู่โอเคสวยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่มันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่ มาดิโดนไปดิโอเคไปวิ่ง หลบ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 หลัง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  โอ้โหยิงยากมากเลยอ่ะเฮ้ยชึบ โอ้ไม่โดนว่ะโดนยากจริงยากแท้ของแท้แท้หวาของแท้แท้หวาโดนไปดิ เราจะต้องยิงใกล้ๆไว้พอเราไปลูกซองโดนไปดิ โดนไปดิโอ้ยยังไม่ตายเหรอมาดิมาดิ มาดิมาดิตายยากแกตายยากนะเหรอ โอ้โหโคตรถึกเลยว่ะ มาดิอุ้ย เรียบร้อยยิงซ้ำด้วยทีหนึ่งเอาล่ะ ต่อไป เคียอยู่ไหนวะ เคีย นายอยู่ไหน นายอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหอย่าบอกว่าอยู่ในรังผึ้งสักที่ปะวะเฮ้ย
โอ้ยไอ้แซมมี่มันไหนมันจะได้ยินว่ามันต้องพังรังผึ้งจากข้างนอกข้างในมันพังไม่ได้มันได้ยินไหมอะโล
โอ้ยชึบโอเคมา ฮัลโหลเคียเอ้าทำไมไม่พูดเรา เงียบทำไม โอ้โหยิงไม่พังด้วยเดี๋ยว ลองใช้มือปะเอ้ยได้ด้วยฮัลโหล
นายได้ยินใช่ไหม
เอ้า ตอนแรกฉันไม่ได้ยิน
คือมันเหมือนว่าที่เนี่ยไอ้น้ำผึ้งเนี่ยมันจะกลบเสียงฉันหมดเลย
อ๋อมันเป็นห้องเก็บเสียงปะอันไหนลองออกข้างนอกดิอ่ะนายลองกดดิเอ้ยอุดดิอุดดิอุดดิฉันดิ
ใช่
ฮัลโหลเคียได้ยินไหม ได้ยินไหมเนี่ย เอ้าโอเคเอาชิบหายแล้วขุดไม่ได้ คุณจะด้านนอกหน่อย โอเคสวยเหรอ
โอ้เห็นไหมไม่ได้ยินเลยใช่ไหม
อ๋อ จริงด้วยแสดงว่าถ้าอยู่ข้างในอ่ะโอเคแล้วก็พังจากข้างในไม่ได้ด้วยใช่ปะรังผึ้งอ่ะ
ใช่
โอ้โหไปเพื่อนเฮ้ยเป็นโคตรน่ากลัวเลยแค่ฉันอ่ะสาบดีนะว่ารู้มาข่าวมาเห็นนายว่านายโดนผึ้ง100
โอ้ย
กว่าตัวมั้งจับเข้าไปฉันก็เลยมาตามนายกลับเนี่ยโอ้โห
เออใช่ ยิ่งโชคดีที่มันไม่ต่อยแต่ว่า
ฟังนะต่อจากนี้นะเลิกทำไปนะไอ้ธุรกิจผึ้งเนี่ยเดี๋ยวก็โดนผึ้งจับตัวไปอีก
โอ้จะคิดดูนะถ้าเราแบบเปิดฟาร์มให้คนเข้ามาดูนี่ได้อย่างเงี้ย
เอ้ยนั่นแหละ
เฮ้ย
เสียงเขาวะ
เฮ้ยมันออกกันมาหรือยังเนี่ยฉันลองเขย่าดิ
เฮ้ยเฮ้ยลุงทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 ลุงเดี๋ยวทางมันปิดเดี๋ยวทางมันปิด
เฮ้ย นายช่วยตะโกนนี้ช่วยกันตะโกนหน่อยว่าแบบช่วยกันตะโกนว่าลุงอย่าทำ1 2 3 ลุงอย่าท
ลุ งอย่าทำ
อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะทำเลยเหรอ
ำไม่ใช่
ไม่ใช่แย่แล้วแต่ไม่ได้ทางปิดอย่าทำมา
อย่าทำ
เดี๋ยวฉันลองเอาไฟมาเผาแม่งเลยดีกว่ามันจะได้ออกมากัน
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยลุงชิบหายแล้วแก
เฮ้ย แย่แล้วตายแน่แต่ไม่รีบออกไปแล้ว
รีบกลับเลยเพื่อน เร็ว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 
เอาเลยไฟ
แค่ฉันได้กินอะไรมันไหมวะ
จากนั้น
ชิบหายแล้วเพื่อนชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ย จะกลายเป็นผึ้งยางแน่เลย
โอ้ย